อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อาหารอีสานแซ่บๆต้องลาบเวกัส อยู่ภายในโครงการ Village Hub ตรงข้ามไทยวัสดุถนนราชพฤกษ์เจ้าของร้านของเราสาวสวยคุณวลัยทิพย์วันธนาสินเอิญจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
แซ่บแซ่บทั้งนั้นเลยทำไมเธอถึงตั้งชื่อว่าลาบเวกัสอยากรู้จัง
ค่ะร้านลาบเวกัสนะคะ ก็เป็นร้านอาหารอีสานค่ะ ทางร้านคัดสรรวัตถุดิบมาเองเป็นอย่างดีค่ะ บรรยากาศภายในร้านเหมาะสำหรับทุกกลุ่มทุกวัย ราคาเริ่มต้น 60 บาทค่ะ
ทุกจานแซ่บหมดแซ่บจานแรกอะไรจ๊ะ
เป็นตำถาดค่ะ น้ำปลาร้าของเรานะคะ จะมีกลิ่นหอมและใหม่สดสะอาดใช้มะนาวแท้ 100% มีมะละกอนะคะ แล้วก็คลุกด้วยกุ้งสดค่ะ
ค่ะ
สามารถเลือกเป็นกุ้งลวกได้ค่ะ เครื่องเคียงของเรานะคะ ก็จะมีแคบหมู เส้นหมี่ลวก ขนมจีน หน่อไม้ต้ม ผักกาดดอง หอยเชอรี่ แซลมอนสด และหมูยอจากอุบลค่ะ ส้มตำของเรานะคะ ก็จะมีเมนูตำหลายอย่างค่ะ
ไปต่อค่ะ
เนื้อย่างนะคะจะใช้ส่วนสันนอกติดมันค่ะ หรือเรียกว่าสันมันค่ะ
ค่ะ
ทางร้านจะใช้น้ำหมักสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ ที่มีกลิ่นเครื่องเทศนะคะ แล้วก็จะย่างด้วยเตาถ่านนะคะ มีความนุ่มหอมกลิ่นเตาถ่านและเครื่องเทศค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ค่ะ น้ำจิ้มแจ่วมองสีสันก็รู้ว่าแซ่บของจริงนะคะยังไม่จบเรื่องเนื้อ
ลาบเนื้อนะคะ จะใช้ส่วนเนื้อวัวและเครื่องในเนื้อวัวที่สดสะอาดปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
เครื่องลาบนะคะ มีข้าวคั่วพริกป่นที่คั่วเองนะคะ
ต่อจากลาบเนื้อเราไปแกงยอดมะพร้าวใส่เห็ด
ของเราจะมีน้ำใบย่านางที่คั้นสดคั้นเองกับมือนะคะ และมีความเข้มข้นของข้าวเบือค่ะ และพิเศษที่สุดก็คือยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ
อัน
มีเห็ด3อย่างนะคะ เห็ดออริจิ เห็ดหัวขาว เห็ดหัวดำค่ะ ลูกค้าจะชื่นชอบมากค่ะ
ไปต่อค่ะเมนูนี้
แกงอ่อมหมูของเรานะคะ จะมีเนื้อหมูที่เป็นสันคอหมูค่ะ มีติดมันแทรกนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็เวลาทานนะคะ
ค่ะ
จะมีความนุ่มค่ะ และปลาร้าปรุงสุกอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ ไปน้ำตกคอหมูย่างของเรา
จะใช้ในส่วนของคอหมูแท้ค่ะ ที่ติดมันน้อย และพริกป่นและข้าวคั่วนะคะคั่วเองค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเผ็ดระดับไหนค่ะ
อันนี้คือแซบอีหลีเลยนะแซบของแท้อีสานของจริงเปิดกี่โมงจ๊ะ
ค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ ร้านเรานะคะ เปิดมาได้ 9 เดือนแล้วค่ะ ซึ่งลูกค้าบอกปากต่อปาก และชอบรสชาติอาหารของเราค่ะ
จริงๆแล้วร้านลาบเวกัสเขามีเมนูแซ่บๆอีกมากมายและวันนี้เป็นรายการแรกเลยนะคะอร่อยเลิศนะคุณหรีดบอกให้แฟนๆมาชิมนะครบหมดเลยจริงๆหรีดการันตีลาบเวกัสเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ลาบเวกัสตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ร้านอยู่ภายในโครงการ Village Hub ราชพฤกษ์ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านลาบเวกัส คือเมนูนี้เลยครับ
อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆ และโปรโมชั่นที่เลิศเลิศผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้นะคะ รีบ add กันเลยนะคะ อร่อยเลิศคุณหรีดลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ